แกหั่นเนื้อ ที่ต้มเมื่อวันก่อนค่ะ เอาไว้ทำซุป ให้ ป้าอยากกินกับก๋วยเตี๋ยวจังเลย หาข้าวมาให้ป้ากินแบบ วันนี้กินซุป กินซุปค่ะ กำลังหาข้าวมาให้ป้ากิน กินซุปวันนี้เพื่อนๆ กินซุปป่ะ กินซุปป่ะ โอ้ทัก darling thank you so much thank you so much ดิโซสเนน ดิโซสเนน นี่ค่ะซุปของป้าขาดไม่ได้ พริก พริกค่ะพริก ทักก็ไม่เกดาลิง ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ มากมาก <laughs> ไม่เชื่อแกบอก เดี๋ยวป้าลวกหมูใส่ผสมเข้าไปอีกค่ะเพื่อนๆ พรุ่งนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เพื่อนๆ นี่ก็เนื้อ นี่ก็เนื้อ แฟนเขาบ่นว่ากับข้าวไม่หมดสักที มันจะไปหมดได้ไงเพื่อนๆ ป้าก็กินไม่เยอะกลัวมันอันตราย กับร่างกายอะนะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสเพื่อนๆ มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อรวมกัน นี่บัวลอย ป้าไม่รู้จะทำอะไรกิน ถามเพื่อนก่อน ผสมแล้วค่ะ เพื่อนๆ ปรุงรสแล้วเหมือนก๋วยเตี๋ยวเปียบเลย <laughs> เหมือนก๋วยเตี๋ยวเปรียบเลยค่ะ ป้ากินกับขนมปังนะ พ่อใหญ่ทำพายแอปเปิลไว้รอเพื่อนๆ โอ้ยน่ารักจังเลย พ่อใหญ่ทำพายไว้รอเพื่อนๆ ป้ามาจากที่ทำงาน เห็นอุ้ยหอมหอม วันนี้ลูกค้าเยอะป้าเหนื่อยเหนื่อย แต่แกจะทำให้ป้ากิน แหลมนะลิ
Ja, det är inget mer.
แกใส่ให้กินค่ะ กล้วย เพื่อนบอกเอาไปต้ม ส่วนตัวนี้ป้าจะเอาไปทำใหม่ แกงจืดนะคะเพื่อนๆ แกงจืดใส่ อะไรนั่นนะก่อน ใส่มะเขือเทศทำเป็นน้ำซุปนะเพื่อนๆ กินแปลกไหมป้ากินง่ายง่ายเพื่อนๆ จะต้มแล้วค่ะเพื่อนๆกล้วยหอม กล้วยหอมยักษ์นี่ป้าใส่แอปเปิลเข้าไป ใส่มะขามเปียกเข้าไปด้วย ชิมก่อน อร่อยจุดๆเลย ขับถ่ายดี ป้าทำน้ำตาล ใส่พวก นี่เข้าไปกับเพื่อนๆนี่ ป้าคิดว่ามันแตกคงสุกแล้วนะ ลองจิ้มสิ พอกินได้อยู่เพื่อนๆ ต้มเสร็จแล้วอร่อยอยู่นะ มันก็ไม่เละนะ ป้าถามเพื่อนแล้วว่าจะทำอะไรกินเขาบอกเอาไปต้ม ดูซิพ่อใหญ่เขาใส่นมคงจะอร่อยเพื่อนๆฉลาดทำเดี๋ยว พรุ่งนี้ป้าจะเอาใส่อีหมอรนยศกอแลมนะ
Morgon smakar, det här kommer smakas bättre.
อ๋ออ๋อ อ๋อ แค่ใส่นมนี่ อร่อยอร่อยเพื่อนๆนี่